ไหนๆเจ้าก็โตเป็นหนุ่มแล้ว เฮ้ย ความจริงอะนะ พ่อไม่ได้เป็นพ่อที่แท้จริงของเจ้าหรอก แต่พ่อก็รักเจ้าเหมือนลูก เรื่องมันก็เกิดมานานมากแล้ว ในเมื่อเจ้าอยากจะรู้ พ่อก็ไม่อยากจะปิดบัง มีวันหนึ่งขณะที่พ่อกำลังจะออกหาปลา พ่อก็บังเอิญเห็นเจ้าคลานแล้วก็ตกลงมาจากอกของแม่เจ้า ตอนนั้นน่ะเจ้ายังเล็กมาก จึงไม่รู้ประสาว่าแม่ของเจ้าอ่ะตายไปแล้ว เอาแต่ร้องโยเย แล้วคนบนเรือก็เล่าให้พ่อฟังว่า มีเรือสำเภาอยู่ลำหนึ่ง
อ้าวให้ไวๆให้ไวเร็วเข้าเร็วสิเรือกำลังจะออกแล้ว
โอ้ เดี๋ยวก่อนจ้าพ่อหนุ่มรอฉันกับลูกด้วย ตลอดเวลาที่สองแม่ลูกอยู่บนเรือสำเภาที่บรรทุกผู้คนเป็นจำนวนมาก ผู้เป็นแม่ก็เฝ้าทนุถนอมให้นมลูก ลาลา ลาลา ลาลาลา ลาลา ลาลา นอนนะจ๊ะคนดีของแม่ โอ๊ย นี่เกิดอะไรขึ้นล่ะพ่อหนุ่ม
มันกำลังจะเกิดพายุใหญ่นะสิเรือของเราอ่ะใกล้จะล่มแล้วด้วยอ่ะ
ฮะจริงเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม โอ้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 นิ่งนะลูกนะไม่ต้องกลัวนะแม่อยู่นี่แล้ว เฮ้ยแล้วนี่เนี่ยจะทำยังไงดีล่ะ ตอนเนี้ยเราอยู่ไกลจากฝั่งมากไหม
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะรู้แต่ว่าเราอ่ะอาจจะไม่รอดก็ได้ เฮ้ยชัยโย รอดตายแล้วมีเรือผ่านมาทางเนี้ย
<laughs> จริงด้วยนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยทางนี้
ก็มีเรือลำเล็กๆเข้าไปช่วยกัน ไถ่ขนเรือลำคนในลำใหญ่เนี่ยขึ้นมา เรือนี่ก็ลอยอยู่ในกลางทะเลหลายวัน ในเรือนั้น มีแม่ลูกอ่อน ลูกน้อยๆมาด้วยคนหนึ่ง ขณะที่เขาบอกลอยเรือกันมาเนี่ย ทุกคนทุกทรมานมากหลังจากหลายๆวันเขาอาหารก็หมด ต้องอดต้องอยากต้องหิวกัน ปรากฏว่า น้ำในเรือเนี่ยก็จะหมดไม่มีจะดื่มจนวันสุดท้ายก็หมด หมดนี่ลูกก็หิวร้องเจ้าตัวเล็กนั่น
ดูสิ ร้องไม่หยุดเลย ท่าทางคงจะหิวนมแล้ว
หญิงคนนั้นก็คลำหาน้ำทั่วไม่มีเจอมีดเล่มหนึ่ง ก็นึกว่า ไหนๆน้ำทั่วไปรอบตัวก็ไม่มีแล้วมันก็เหลือน้ำในตัวเลยนะคือเลือด น้ำเลือดในแม่เนี่ยยังพอมี ก็เลยเอามีดกรีดฟับเข้าที่ข้อมือ แล้วก็แตะให้ลูกได้ดื่ม ลูกก็ดูดดื่มด้วยความหิวโดยไม่รู้เลยว่านั้นกำลังดื่มชีวิตเลือดเนื้อของแม่ลงไป แต่ด้วยความหิว ก็ดื่มจนแม่น่ะซีดผอม แต่ แม่ก็ยอม ปรากฏว่า เวลาแดดร้อนลูกร้อง แม่ก็พยายามที่จะ เอาลูกไว้ข้างล่างแล้วตัวเองก็ถลกผ้า คลุมหน้าไม่ให้ลูกโดนแดด ปรากฏว่า ทำอย่างเงี้ยจนหลังแม่เนี่ย แตกไหม เพราะเอาหลังรับแดดแทน หน้าลูก จนกระทั่ง เรือ ก็ได้ค่อยๆเข้าฝั่ง พอเรือถึงฝั่ง ทุกคนก็หนีตายเอาตัวรอด ขึ้นไป มีแต่คนเหลียวมาดูแต่ก็ไม่มีใครอยากช่วย แม่ลูกคนคู่นี้ เพราะตัวเองก็หิวทรมานเหลือเกิน แม่นี่ก็อุ้มลูกประคองแต่ความหน้ามืดหมดแรง คนล้มลงไป เรียกว่าจะฟาดตัวลงไปพื้นอุ้มลูกอย่างเงี้ย แต่นาทีสุดท้ายนั้นน่ะ จิตวิญญาณของความเป็นแม่ ในการคุ้มครองปกป้องไม่ให้ลูกได้รับความบาดเจ็บ ก็ใช้การพลิกตัว ให้หลังตัวเองเนี่ยกระแทกกับพื้น ให้ลูกเนี่ยกระแทกไปบนหน้าอกของแม่ เพื่อไม่ให้ลูกเจ็บ แล้วแม่ก็สิ้นใจไป เด็กน้อยนี่ก็คลานออกจากร่าง พอดี พ่อบุญธรรมเนี่ยก็ไปเห็นก็เลย เติบโตมาคือเจ้า แล้วแม่หนูอยู่ไหน ศพแม่ของเจ้า ตายแล้วก็ได้ฝังที่ที่ต้นสนสองต้นใหญ่ๆ ฝังไว้ตรงนั้น เด็กน้อยนี่ก็เข้าไปกราบ ศพ ที่ฝังศพแม่ แล้วก็ลำพึงลำพันบอกแม่แม่น่าจะอยู่กับลูกให้ลูกได้บวชแทนคุณต่างๆนั้นนะ แต่โอกาสไม่มีซะละ แม่ตายเสียแล้วแม่ตายเสียแล้วเขาก็ร้องอย่างเนี้ย พ่อบุญธรรมก็เข้าไปกระซิบว่า เออ ได้ยินพระท่านสอนว่า พ่อแม่เนี่ยอย่าไปคิดว่าตายหมดถึงจะตายแล้วทางร่างกาย แต่ว่าลึกๆแล้วก็คือ เซลล์ไอเซลล์ยีนอะไรต่างๆเนี่ย ที่ในตัวของลูกเนี่ย มันก็คือ ยีนเซลล์ต่างๆของแม่ ยังอยู่ในตัวของลูก ขอให้ลูกทำดี ให้เลือดเนื้อเชื้อไขของแม่ที่อยู่ในตัวของเจ้าเนี่ย ได้เจริญงอกงามสืบต่ออย่างงดงาม แล้วลูกก็จะเหมือนกับอย่างที่เคยบอก เหมือนดอกไม้ในแจกัน ลูกยังมีโอกาสได้เสียบได้ใส่ลงในตำแหน่งดีๆงามๆรออยู่ แล้วแม่ก็จะยิ่งภาคภูมิใจว่าลูกตัวเองได้อยู่ในตำแหน่งที่ดี นั้นอย่าคิดว่าก้อนเลือดเนื้อของแม่ตายหมด มันยังอยู่แทรกซึมอยู่ใน ร่างกายเราเลือดเนื้อเชื้อไขกัน ก็ขอให้ทุกคน เรื่องนี้แล้วเด็กคนนั้นต่อมาเขาก็บวชเรียนให้แม่ ได้อุทิศส่วนกุศลให้แม่ ของเขาเรื่อยๆมา ด้วยความรัก ที่เล่าเรื่องนี้เนี่ย ใครเป็นลูกฟังแล้วก็คงจะนึก รักสุดหัวใจ นอกจากลูกทรพีคิดถึงความดีของพ่อแม่ไม่ได้ แม่อยู่ก็คิดไม่ได้ แม่ตายก็คิดไม่ได้ ไอ้ที่แย่ที่สุดคือแม่เป็นๆนี้ ไม่อยากจะทำอะไรให้ ไปร้องไห้เอาตอนตายไปทำบุญให้เอาตอนตาย ไปเคาะโลงให้นู่นให้นี่ แต่ตอนอยู่ไม่เคยคิดจะให้อะไร แต่แม่ได้ได้ให้กับทั้งเลือด ให้กับทั้งชีวิต ถึงจะเจ็บจะปวดจะหมดเรี่ยวหมดแรงหมดเลือดหมดเนื้อ เพื่อลูก นิทานเรื่องนี้อามาได้ตั้งชื่อว่า เลือดแม่เพื่อลูก เลือดแม่ทำให้ลูกชีวิตรอด ถ้าหนูคนนั้น ในนิทานเรื่องนี้เขาไม่ได้ดื่มเลือดแม่เนี่ยไม่รู้เขาจะรอดหรือเปล่า เพราะน้ำในทะเลมันก็เค็มเหลือเกิน น้ำจืดที่เตรียมไปก็หมด จึงจำเป็น ที่จะต้องเชือด ข้อมือตัวเอง ให้ลูกได้ดื่มเลือด ใครที่ว่าไม่ได้กินเลือดแม่แต่อย่าลืมนะพวกที่กินเหงื่อกินใคร ใช้อะไรกันเปลืองๆให้เหงื่อใครพ่อแม่ไหลเกินควรเนี่ยก็น่าคิด เดี๋ยวนี้ก็บอกเด็กๆไปโรงเรียนเนี่ยจะไม่รู้เลย ว่าลูกใครรวยลูกใครจน มันผลาญหยาดเหงื่อแรงงานพ่อแม่พอๆกัน ใช้รองเท้าแพง ใช้กระเป๋าแพง ที่จริงหนูเอ้ยกระเป๋าถูกๆก็เรียนหนังสือได้รองเท้าถูกๆก็เรียนหนังสือได้ใช่ไหม เพราะเราเรียนที่หัวหรือเรียนที่เท้า คิดดูให้ดีอย่าไปใช้รองเท้าแพงผลาญหยาดเหงื่อแรงงานพ่อแม่ นี่ และที่บอกว่า เราจะไม่รู้เลยว่าลูกคนไหนได้ไปโรงเรียนเนี่ยลูกคนรวยหรือคนจน จะไปรู้ดูได้ต่อเมื่อไปดูที่แม่ทำอะไรกิน ที่ตา